สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 30 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ครับ ครูมวลชนได้นำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวราคาควายที่ตลาดนัดบ้านโนนสวรรค์ในสัปดาห์นี้นะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ ตอนนี้งัวควายเข้ามาครับ
จุงหนีก็มาติ
ตลาดบ้านโนนสวรรค์นี่เปิดอาทิตย์ละ 2 มื้อครับ เปิดวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีนะครับ พี่น้อยนายฮ้อยนายห้างต้องการมาค้าขายมาซื้อมาแลกเปลี่ยนกันมาครับ วันจันทร์กับวันพฤหัส
ขึ้นลงมาเลย เฮ็ดจังได๋อะ ลงมาได้เลย
เอาพี่น้องชมบรรยากาศไปครับก่อนครับ เดี๋ยวสินำเรียนราคางัวให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นจังได๋
ไปจงไว้หนังเนาะ งัวนายเนาะ ซื้อไปจากไอ้เพิ่น 7,000
แม่สาวสองตัว
ขาดทุนแล้วล่ะ
สวัสดีอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สองตัว
ครับผม
อันนี้แม่แยกลูกบ่นี่
แม่นครับผม
เปิดจักบาทเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้เปิดไป 13,500 ครับ
13,500 สูงร้อย
ประมาณ
35 บวกอยู่ดอก
ครับผม เบียด 140 แล้วครับ
ครับ เบียดเบียดพุ้นละ
ครับ ส่วนตัวนั้นเป็นแม่สาวครับ
ตัวนี้เปิดไป 13,500
ครับผม
ต่อรองได้
แม่นครับผม
แม่สาวเด้อ่ะ
แม่สาวเปิดไป 17,000 ครับผม
17,000 พร้อมสมบ่นี่
บ่ทันได้ผสมครับ แต่ว่าใกล้ผสม
ใกล้ผสมแล้วเนาะ
ครับผม เจ้าของเพิ่นก็ว่ามันขึ้นแล้วล่ะ
อันนี้ก็
อยู่บ้านน้ำท่วมน้ำหยัง เพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายใส่กัน บัดนี้เพิ่นเลยเอาออกเพื่อสิซื้อควายมาใส่
ครับ
เพราะมันเป็นหน้าน้ำท่วมยาก
ความสูงประมาณ 140
140 บวกครับ
ครับผมๆ
หนาๆ ตัน
ยาวๆ พร้อม
ครับผม
แข้งรับประกันตำหนิหมด
แม่นครับ
เครื่องดำ
ครับผม
บดๆ ต่อรองได้ทั้งสองตัว
หน่อยหนึ่ง เพราะว่าแกเป็นงัวปล่อย
งัวปล่อยทางท่ง
แม่นครับ
มาจากไสอ่ะ
อยู่ปทุมรัตต์เองนี่แหละครับผม เอา ห่างกัน 4 กิโล ห่างจากสนาม
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้อง หากเพิ่นอยากได้
063
ว่า
949 0798 ครับผม
อ้าว มันหมานนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แม่ลูก สวัสดีครับ
ครับ
แม่สาว
แม่สาว
จักเดือนแล้วอันตัวลูก
โอ้ย จักเดือนแล้ว วิ่งเข้าไป
เพ้อเวอร์อยู่นี่ อยากได้จักบาท
พันกว่า
ฮะ 13,500 สูง 135 บวกแล้วล่ะนี่ สูสี 140 พุ่นละ แม่สาว ยาวอยู่ ต่อรองได้บ่นี่ เสียด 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 เอามางัวมาคือมักซื้อ
มาเรียนได้ครับ
มาเรียนจะมันสิกะซื้อตัว
เสียมันย่อยเป็น 12,000 ยังไม่ได้มาเอา
เสียเรื่องเงินนะ
<laughs> โอ้ งามหมดดีครับ 13,500 แข้งขาดีอยู่ โตกะยาว หางกะยาวอยู่ งามๆ สิให้เพิ่นบ่ละ 12,000
เราให้ 12,000 แล้ว แต่เราให้ 10,200
ฮะ เอา ฝากเบอร์โทรพี่น้อง
โอ้ย จำเบอร์โทร
มาจากบ้านไหน
บ้านโนนจานนี่
เออ คนพม่าบ่ <laughs> เอา งามๆ
บ่เมียอยู่ไทย 50 ปีแล้ว
เออ แม่น โดนแล้ว โอ้ เล่าความแล้ว
เอา มันหมานครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็ได้ขายดอก
แม่น
คันไปขาย 12,000 แล้ว
ผู้สิเรียกไปตั้งแต่เวลาเจ้าคนนั้น
โอ้ ลอตเตอรี่เดี๋ยวสิถ้าเบิ่งเด้อ จักหน่อยสิเบิ่งมาเบิ่งไหม
ครับผม
ไม่งัวอยู่ไส คือตอกหลังปะปะ
นั่นเด้
เออ เจียวลงงัวลงอ่ะ
แม่น
สีดำๆ บ่ แม่ลูกบ่
แม่ลูก
เดี๋ยวจักบาท เออ ว้าย อันนี้คือตัวเดียวด้วยนี่
เออ ตัวเดียวก็เดียว
โอ้ มาคันเดียวกันนี่บ่ เออ เดี๋ยวผมสิกลับมา <coughs> ไป โอ้ โอ้ เอา อย่าฟ้าวดิ้นลูก อย่าฟ้าวดิ้น อยู่ดีๆ โอ้ พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ มาแล้วติเสีย
ครับ
เธอเลิกอายุจักปีแล้วนี่
โอ้ เขาก็ซื้อเพิ่นได้พอ ผมก็บ่รู้จักปีมัน
โอ้ เปิดจักบาท
ซื้อเพิ่น 37,000 ครับ
เออ แต่ขายได้กำไรก็เอา เออ ลุยเลย <laughs> เพิ่นว่า เจ้าว่าใครก็ขายให้เพิ่น 1,000 เด้ <laughs> ยายบุญจันทร์ เอามาจากโตแล้วมัน
นี่เดี๋ยวจะขายอีกตัว
แม่นหมดเนี่ย แม่ลูกก็เท่าไหร่
แม่ลูกเปิด 19,000 ครับ เพิ่นให้หลอดเจ็ดนี่เลย
19,000 19,000ลูกผู้ของเราแม่ยี่บุญจันทร์
แม่ย่างดีผู้เดียว
19,000
ที่ว่าขายเบอร์หนึ่งของผมจะบาท
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอางัวมาจากโตบุญคือมาซื้อ อ๋อ ครับ <laughs> นี่บุญจันทร์แม่นี่เด้
ท่านได้ลูกครับว่าเขาก็ได้ 2 ปี กำลังขึ้นแล้ว มันโค้มมันหันเด้
เอา 9700ไป
งัวน้อยโค้มมัน
ขายไม่ยากหรอก พอจะขาย
มือหนีมัน
เอา 500
หนีขึ้น
เอาจ้อยอันแม่นั่นท้องบ่
ครับ
เอาจักบาทนั่น
12,000ครับ
12,000 ท้องจักเดือนแล้ว
ท้องเรา 3 เดือนได้เข้า 4 ครับ
ตัวแม่สาวของเราเสียเท่าไหร่ก่อน
11,000ครับ
11,000
ตัวนี้มันขึ้นแล้ว มันงัวน้อยมันวนโค้มอยู่มันสองสามตัวอะไรมันหนีวะ พันกันเดี๋ยวนี้ล่ำล่ำอยู่นี่ แต่ว่าเลี้ยงก็ได้อันเนี่ยเลยเนาะ
บาทตัวนี้อาจจะเอาแม่นั่นได้จักพันหนึ่งถึง
เอาเบอร์โทรเจ้า
เออ ตัวผมบ่ 098 139 3098
นี่แหละครับ มักตัวใดโทรตามเบอร์นี่ แม่ลูก แม่ท้อง
เอาหัวไปเลยบ้างกันดอกพ่อลุง บ่เป็นหยังดอก
เสียอัน เสี่ยคูณขายแล้วบ่
ขายแล้วครับ ขายแล้ว
<coughs> แม่ลูกเนี่ย ตัวขายจักบาท
ขาย 10,700 หนึ่ง
10,700 บัดตาได้กำไรขายโลด อย่าเอาเมียบ้าน
ใต้นะ
กำไรทางใต้ก็ขาย
ต่ออุบาทอุบายถึงย่านไว้ขาย
เออ ไป ลุย สวัสดีครับ
นี่รอ 1,600 เลยเนี่ย
สามตัวดีบ่ แม่ลูก แม่ลูกเอาจักบาท
11,000
ฮะ 11,000 ผู้น้อยเด้
ผู้น้อยขายแล้ว
ขายจักบาท
1,500
11,000 ครับ 11,000 แม่ท้องว่างคือผสมแล้ว
แม่ท้อง 4 เดือน
11,000ครับแม่ลูก ลูกผู้หรือลูกแม่ก่อน ลูกผู้
ตัวสองตัวแรกมันสีแดง นี่ก็ตัว
ต่อรองเลยนะ ครับ ฝากเบอร์
087
ว่า
867 5343
จากไสครับ
ห้อยอาจเกษตรวิสัย
อ๋อ มันหมานครับ ไล่เป็นบ่ก็งัวเด้อเนี่ย คือบ่คัดหันก็ลูกเอ้ย เอาคัดรถก่อนซะแม่ โตก็ไล่ไปอีก ไป มาหันนะบักเถิกไงไปบาดนี้ โตเมียมาติบาดนี่ <laughs> เออ แต่เท่าใดก็ดีแล้วว่าแต่ได้ เอาดึงใส่รถก็ล่ะเอ้ย เดี๋ยวบอก ดึงใส่รถก่อน คอกรถก่อน นั่นละ คอกรถไว้ อย่านอนเด้อ คันนอนกี่ข้านไล่ขึ้นนี่บัด เอาเลี้ยง เอามาจากตัว
สองตัว
ไหนล่ะ
แม่นี่ว่าที่ที่นะ
14,000 ผสมไปเอาเลี้ยงนี่ ผสมไปนี่ คือท้องว่าง
เพิ่นบ่ทันได้ผสมครับ มันขึ้นอยู่
เปิดเท่าไหร่ก่อน
14,000
14,000
ให้จักบาท บ่ขาดทุน เอา 3,000 ไป
เท่าไหร่นะ
ของพ่อใหญ่จ้อย
เหลือตัวเดียวนี่บ่
บ่ได้มาฮอดครับ
ผู้เอาเท่าไหร่
ผู้เดียวนำเพิ่น 2,500 เพิ่นให้อยู่ 2,000
ได้บ่ ได้บ่ 10,000
บ่ขาดทุน
เท่าใดได้
ได้เฮียเหรอ นะ เนี่ย ได้บ่ ได้ส่ำนั้นล่ะ
ต่อตัวใด ต่อตัวใด ต่อตัวใด
เท่าไหร่นะ
ขายได้บ่ได้ เอา 10,000
นั่นแหละคือแบบ
เอาขาย เอาเลี้ยง ได้ขายอยู่ดอก ไปดอกก้อนดอกเด้อ ลูกไส้เอางัวมาจากตัว
มาสองตัวครับ
ตัวขาวกับตัวแดงนี่บ่
แม่นครับผม
แม่สาวทั้งสองตัว
งัวสาวทั้งสอง
ตัวแดงเท่าไหร่
ตัวแดงเปิดไป13,000ครับ
13,000ตัวขาวเด้
13,000เหมือนกันครับ
13,000คือกัน สูง130บวกตัวนี้สูสี104ตัวนี้103บวก 13,000พอกันต่อรองได้
ต่อได้ครับ
ลูกไส้แม่ใส
มาจากบ้าปีครับ
เอา หัวสาวแม่สาวแม่สาวไผมักน้ำฝากเบอร์
087
ว่าลูก
865 7436ครับ
มันหมาเด้อลูกเด้อ
ครับ
สำบายดีอ่ะห้อยสาวเอามาจากตัวงัว สองตัวนี่กับเดีย แม่สาวว่าล่ะนี่ เปิดได้จักบาท ตัวละ12,000ตัวละก็12,000ว่าล่ะ
จะหุ่น
เนี่ย แม่สาวตัวละ12,000 130อันนี้130บวกมักตัวใด เบิ่งเอา แม่สาวทั้งสองตัวต่อรองได้ มาจากไสอ่ะ
วันจ้ะ
ฝากเบอร์
099
ว่าไป
274 4711
อ้าวมันหมานครับ
จ้า
เฮ้ยขายแล้วติคือเอาลักขึ้น
อ๋ออันกินยาครับ
โอ้
อยากกินยา
กำลังต่อรองกัน
ครับ
จะได้จักบาทละตัวเนี้ย
โตขึ้นนะไม่ได้โตลงนะ ว่าเพิ่นให้ 2,000 กับ 1,500 ก็มี ผู้เอาก็จะเอา 3,500 นี่แหละ ที่ก็ลอง 4,500
อันบุญอันแม่นบ่หมู่เมียใหญ่ๆ ตัวพุ่น
บ่แม่นหรอก
กำลังต่อรองกันครับเอาต่อไปจะน่าก็ได้ขายดอก ลูกสาวมากับไผมื้อเนี่ย มาสองคน เออ
เอา เขาว่าถือก็ลองมาเบิ่ง
เออ ก็มาเบิ่งเอา ตัวเท่าใดล่ะ
เดี๋ยวน้องเล่า 10,500 หนึ่ง
สองตัวเนี่ย
สองตัวเนี่ย
10,500 แม่ขาวเด้ แม่นวล 10,500 10,500 แม่สาวน้อย ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์
ฮะ
ฝากเบอร์โทรเลย
0895772718
อ่ะ มันหมานครับ
ครับผม
หากินกับคนโง่ เบอร์โทร 044 อยากซีโทรมา
กันเนาะ เนี่ยบ้านเดียวที่นอนพูดนี่เหรอ ก็ง่ายบ้านมันอยู่พุ่น เออ ไปอยู่ใกล้ๆ ผมนั่นล่ะ ใกล้เลยล่ะครับ คือนี่
แม่ลูก แม่ลูกของไผนอครับนี่
แม่ลูกนี่ของน้องนี่ครับ ไอ้บอกแล้ว
เปิดจักบาทละ
เปิด 14,000
14,000 แม่ผสมไป คือท้องว่าง 14,000 ยาวอาดาดเลยแม่มัน ลูกผู้
ต่อรองได้ครับเนี่ย 14,000 ฮ้อง
14,000 ฮ้อง แต่หม่องเสียวก็มีอยู่
ครับ
เอา แม่ลูกครับ เปิดให้ 14,000 ต่อรองได้ ตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
ตัวนี้ขายแล้วครับ
ขายจักบาทนี่
15,500
เออ ตัวใหญ่
บอกง่ายๆ คือ
เอามาเท่านี้สิมื้อนี้
เอามาห้าตัวครับ
เหลือสองตัวนี่บัด
ขายสาม เหลือสาม
ขายสามตัวแล้วนะ
ตัวผู้น้อยสองตัวกับแม่ยัง เหลือแม่สาวน้อยกับแม่
แม่สาวน้อยเอาจักบาท
6,500
6,500 มาจากไสอ่ะ
มาแต่สตึกบุรีรัมย์
เอ้า ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
093 ครับ 056 1098
มันหมานเด้อเด้อ
ครับผม
นี่ที่ 6,500 6,500 ตัวนั้นขายเท่าไหร่หมู่นั่น
เอ๊ะ ขึ้นเลย เอ๊ะ ตัวละ 5,500
เอ๊ะ อันนี้ 6,500 เอา มักตัวเดียวก็แม่ลูกก็มี ยังตัวนี้แหละครับ หมู่นั้นขายแล้ว แม่ลูกงามๆ อยากได้จักบาทครับเนี่ย เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ปูตันตัน สวัสดีครับ ขายแล้วบ่นี่ จะได้จักบาทอ่ะ 8,500 ซื่อๆ เนี่ย ว้าย โอ้ย 8,500 ซื่อๆ ครับนี่ เออ ท้องว่างบ่ครับนี่ 80,000 เอ้ย 8,500 ครับ ว้าย ใหญ่กะใหญ่ เนื้ออ่อนซ้อนสัตว์ ไผมักนำ ฝากเบอร์ให้เพิ่นนะครับ
เบอร์บ่มี
มาจากไสครับ
มาจากเรดครับ มาจากเรด
มาจตุบ้านดงแดง
เพื่อได้มาหาไผเสี้ยนอยู่คอก
เออ หลายผลบ่ 8,500 ซื่อๆ ครับ พ่อเสงสบายดี มีแต่รุ่นๆ ตัวมื้อเนี่ย
รุ่นนี้จะมูพ่อขายง่าย
ตัวละจักบาทพ่อเสงนี่
เพิ่นว่าตัวละหมื่น เฉลี่ยกันเนี่ย
ทั้งห้าหกตัว ห้าตัวเนี่ย เฉลี่ยตัวละหมื่นครับ ผู้จักตัวแม่จักตัวนี่ ผู้หมด คือแม่ แม่ก็มีตัวนี่ หนึ่งตัว มีแม่อยู่สองตัว เฉลี่ยตัวละหมื่น ท่านเลขาอยู่ไสซั่น เฉลี่ยตัวละหมื่น คันเหมา คันแยกตัวก็ยังคิดอีกผู้ละราคาเนาะ ใหญ่เสียงเนาะ
แม่น
เอ้า ไผมักนำหลาย เจ้าพ่อสนาม เทวดาสนาม พ่อเสงฝากเบอร์ให้พี่น้อง
086 ครับ
ว่า
053 7817 ครับ
อ้าว มันหมานครับ
ครับ เสง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่ลูกวะนี่ แม่ลูก ลูกผู้หรือลูกแม่ เดี๋ยวได้จักบาทอ่ะ 13,000 13,000 แม่เพิ่นสูง 140 บวก นี่ลูกมัน ลูกผู้ อยากได้ 13,000 แต่ว่าต่อรองได้คือเก่า ฝากเบอร์ให้พี่น้องแน่
087
ว่า
8525325
อ้าว มันหมานนะครับเด้อ ได้กันไป หุ่มๆ ได้กันไปเนี่ยๆ
หุ่มเบิ่งซื่อ
หุ่มเบิ่ง
บ่ทันได้ดอกงัว บ่หาญขาย จะว่างัวมันอะไรดอก ขายบ่ได้ว่าซั่น
กันขายบ่ บ่จะขายบ่
บ่แล้ว ว่าขายบ่ได้จังได๋ เมียบ่ให้ขายเลย
ขายหัวใจเดียว 14,000 มาซื้อสองหัวใจ 12,000
เดี๋ยวนี้สิเอาเท่าใด อยากได้เท่าใดอัน
ตัวนี้ฮ้อง
ฮ้อง
15,000
15,000
ครับ หม่องขายก็มีอยู่
แต่เพิ่นต่อเจ้าเท่าใดเดี๋ยวนี้
เพิ่นให้ 12,500
เออ เอาใกล้กันแล้วละ เอาลุกขึ้นมา มาหาเงินหาทองตัวลูกเอ้ย เออ เอา มันบ่ทันได้ล่ะ แม่ท้องว่างบ่ครับ นั่น หาเงินหาคำตัวลูกเอ้ย แดงตรง ต่อรองได้
แม่น ต่อรองได้
เพิ่นให้ละ 12,500
แม่น ให้
หม่องสิเอาเท่าใดบาดนี่
หม่องสิเอาก็มีอยู่
ไม่
เอา 14,200
เออ มาจากไสครับ
ผมมาจากคูเมืองบุรีรัมย์
เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นหน่อยนะ
086
ว่า
261 4427
เอา มันหมานครับ มันหมาน จุ่มนี่มันเป็นลูกกันเดียวกันเบิดนี่ครับแล้วนี่
ลูกคนละแม่
ฮะ นี่ติแม่ลูกอะ เปิดเท่าใดครับ 12,000 ตัวนี้เด้ คือของเพิ่นแล่นมาเล่นเด้อ โอ้ 12,000 แม่ท้องว่างเนาะครับ พืชผสมแล้ว สูง 130 บวก 12,000 ต่อรองได้ ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะครับ หาเพิ่นจะได้
โอ้ใจฝากเบอร์นะ
จำบ่ได้ ฮะ มาจากไสครับ
มาจากจตุ
เอ้า ประชาจตุ มันหมาน พี่น้องจตุหลาย คันไปสนามใหญ่แฮงหลายกว่านี้อีก <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศตลาดนัดบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับ งัวควายหลากหลาย นายฮ้อย พี่น้องมาซื้อ เลือกหาไปซื้อไปขายราคาพอฟังนี่แหละครับ คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุขกันทุกถ้วนหน้า สบายดี